สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูความน่ารักของเจ้า ลูกแมว น้อยสองตัวนะครับ ข้างหลังผมนี่แหละ ดูครับ มันกำลังทำหน้าตา เสื่องซึม เศร้าเหงาหงอยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกแมวหรือลูกหมา แต่น่าจะใช่ลูกแมวนะครับ มีอยู่สองตัวด้วยกัน ไม่สนใจผมเลย ดูครับหันซ้ายหันขวาเลย ดูดูครับ ลองดูครับ ดูดูดูความน่ารักของเขา จะเป็นอย่างไรนะครับ นั่งดูไปเลย อมยิ้มกันไป ไม่เชื่อลองดูครับ ดูมันยก แข้งยกขาขึ้น หันซ้ายหันขวาอยู่ เราก็พูดไป ก็ไม่สนใจเราเลย จะทำอย่างไรล่ะครับเนี่ย ยกมือขึ้นก็ไม่เห็น ดูดูไปนั่งทำอะไรนั่น ดูดูเอา มาแล้วมาแล้วโอ้ยระวังระวังระวังอย่าทำฉันนะ ดูดูครับดู ดูสิครับ ความน่ารักของเจ้าลูกแมวน้อยสองตัว ว่าใช่แมวหรือหมาก็ไม่รู้นะครับ ดูด้วยกันอยู่ช่วยกันหน่อย เราก็นั่งโม้อยู่นี่แหละ จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ กลัว กลัวอย่างเดียว กลัวจะกระโดดลงมาแล้วมาหาเรา นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมรับฟังกัน ดูลูกแมวสองตัว อยู่ด้านหลังของเรานี่เอง ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูโอ้ยดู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 ตัวนี้ดูทำหน้าตาบ้องแบวเลย เฉยไม่สนใจอะไรเลยครับ ก็ดูไปนะครับ ดูความน่ารักของเจ้าสัตว์สี่ขานะครับ ขอบคุณมากครับ